สำหรับการวางกำลังทางบกของกองทัพเรือบริเวณตามแนวชายแดนจังหวัดจันทบุรีและตราดนะคะก็ยังคงมีการวางกำลังอย่างเต็มพื้นที่ค่ะภายหลังจากที่เหตุพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชากลับมาอีกครั้งหนึ่งอีกทั้งทางกองทัพเรือยังมีการวางกองร้อยปืนใหญ่จังหวัดละ1กองร้อยด้วยนั่นเองค่ะได้แก่ปืนใหญ่155 มม.และปืนใหญ่105 มม.ค่ะสำหรับแผนการพัฒนากำลังทางเรือก็มีความสำคัญสำหรับกองทัพเรือเช่นกันค่ะซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผบ.ทร.ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีแผนที่จะพัฒนาเรือหลวงจักรีนฤเบศรให้เป็นฐานลอยน้ำสำหรับ UXV หรืออากาศยานไร้คนขับนั่นเองค่ะสำหรับกำลังทางเรือของกองทัพเรือในขณะนี้โดยเฉพาะเรือฟริเกตนะคะก็เหลืออยู่ประมาณ3ลำที่ปฏิบัติการในขณะนี้ได้แก่เรือหลวงตากสินเรือหลวงนเรศวรและเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชค่ะทางรัฐบาลก็เคยอนุมัติให้กองทัพเรือจัดหาเรือฟริเกต1ลำแล้วแต่ทางกองทัพเรือก็เตรียมที่จะเสนอทางรัฐบาลเพิ่มเติมว่าขอให้แก้ในเชิงหลักการเป็น2ลำนะคะเพื่อที่เวลาจะไปคุยกับภาคเอกชนทั้งในและต่างประเทศที่จะไปทำ TOR ในอนาคตก็จะได้พูดถึงแพ็กเกจ2ลำได้นั่นเองค่ะ